การทำเกษตรกรรมเป็นอาชีพที่ ถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักของชาติของ ประเทศทั่วโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าขาดการทำเกษตรก็จะไม่มีอาหารทานนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ใหญ่วารินกรวยทอง เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลตากตกนะคะ หน้าที่ผู้ใหญ่บ้านเนี้ยต้องเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านในการ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ ในหลวงร.9นะคะมาปฏิบัติใช้ประยุกต์ใช้ให้กับคนในชุมชนได้ตระหนักแล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะเพื่อมีความอยู่ดีกินดี ในพื้นที่ของตำบลตากตกเนี่ยมี 1,910 ไร่ เราก็จะทำเป็นเกษตรผสมผสาน เราจะไม่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว เนื่องจากว่าการปลูกพืชผสมผสานเนี้ย จะทำให้เรามีกินมีใช้ตลอดทั้งปี ไม่ใช่แค่ฤดูกาลนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นโควิดเข้ามาทั้งปีหรือว่าจะเป็น 5 ปี 10 ปี ทางหมู่บ้านหินโคมั่นใจว่าเราอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อน แม้ว่าเราจะปิดบ้านปิดเมือง แต่เรามีทรัพยากรอาหารต่างๆของเรามีครบนะคะ ทั้งข้าวปลาอาหารพืชผักหรือ ไข่นะคะ ปูปลาเรามีเองทั้งหมดเลยนะคะ พื้นที่ของผู้ใหญ่นะคะก็จะทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ทั้งหมู่บ้านเลย ซึ่งเราได้คิวทองแล้วก็ GAP ต่างๆ ที่ทางภาครัฐหน่วยงานเอาไปตรวจนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการดูแลพืชผลผลิตทั้งหมด คนในชุมชนก็จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ดีด้วย เงินเยียวยา 5,000 บาท แต่ละชุมชนแต่ละครัวเรือนที่ได้รับการสนับสนุนตรงนั้นนะคะ ทุกคนจะนำมาต่อยอดด้วยการปรับปรุงสภาพพื้นที่ ตอนนี้ของผู้ใหญ่ก็ส่วนหนึ่งที่ได้นะคะ เราก็ทำมาเพิ่มเติมตรงโคกหนองนา เรามีโครงการที่จะทำโคกหนองนาโมเดลนะคะนำเงิน 5,000 นั้นนะคะ มาปรับปรุงเนี้ยเพื่อปลูกกล้วย เพราะว่ามีโครงการที่จะทำกล้วยตากแป้งกล้วย กล้วยฉาบกล้วยอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ต่อยอดในการทำประกอบอาชีพเหล่านี้เพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนแน่นอน อยากให้เกษตรกรที่ได้ทำตรงนี้จงภูมิใจ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหนื่อยยากหรือว่าต่ำต้อย ที่ทำมาทั้งหมดแล้วนะคะ คือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำทุกอย่าง เราต้องดูด้วยว่าบริบทพื้นที่ของเราเหมาะที่จะทำอะไร ไม่ใช่ว่าที่สูงแต่เราจะเลี้ยงปลาบางทีมันก็ไม่เอื้อ เราก็ดูจาก บริบทพื้นที่นั้นด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำได้ไม่ยากนะคะค่ะ